สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ 6 มกราคมนะครับ 2567 เสาร์อาทิตย์นี้มีฟุตบอล เอฟเอคัพนะครับถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในอังกฤษนะครับกลับมาเตะกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบที่ 3 ทีมจากพรีเมียร์ลีกลงโม่แข่งกันนะครับ วันเสาร์นี้นะครับมีคู่ที่น่าสนใจก็คือช่วงทุ่ม 45 นะครับเป็นซันเดอร์แลนด์พบกับนิวคาสเซิลนัดนี้ไม่น่าพลาดครับนิวคาสเซิลยังไงก็น่าจะ สร้างความมั่นใจให้กับลูกทีมแน่นอนนะครับ เพราะว่านัดที่แล้วเพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมา <laughs> นัดนี้ยังไงก็ต้องเรียกความมั่นใจเรียกศรัทธาของแฟนบอลกลับคืนมา นัดนี้นิวคาสเซิลชัวร์นะครับผม วันอาทิตย์นะครับคู่3ทุ่มนะครับคู่เด็ดนะครับแมนซิตี้นะครับจะเปิดบ้านพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นัดนี้น่าจะได้เห็นฟอร์มของเควินเดบรอยนะครับน่าจะกลับมาแล้วน่าจะพร้อมน่าจะลงมาเคาะสนิมอ่ะนี่ก็ได้เห็นฟอร์มแน่นอนน่ากลัวมากสำหรับเควินเดบรอยนะครับกลับมาก็จะสร้างความแตกต่างสร้าง Impact ให้กับแมนซิตี้ได้ ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันดูว่ากลับมาคราวนี้แล้วสภาพร่างกายจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ส่วนคู่ดึกนะครับ5ทุ่มครึ่งนะครับ คู่ 5 ดาวคู่เอกประจำ รอบนี้ก็คืออาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล แม่ <laughs> ก็ต้องบอกว่าเพิ่งเจอกันมาในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เสมอกันมา1-1 นัดนี้นะครับความพร้อมของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลต้องบอกว่าหนักนะครับ ไม่มีโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ไปเล่นฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ ไม่มีวาตารุเอนโดที่มาเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับแล้วก็ยังเสียโดมินิกโซบอสไลนะครับจากอาการบาดเจ็บจากนัดที่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าไม่ full team นะครับแต่นะครับก็น่าจะเจอร์เกนคล็อปก็น่าจะจัดทีมที่ดีที่สุดลงสู้กับอาร์เซนอลแต่ยังไงก็ตามนะครับผมมั่นใจว่านัดนี้อาร์เซนอลเรียกศรัทธากลับมาแน่นอนมิเกลอาร์เตต้าจัดเต็มแน่นอนผมคิดว่านัดนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าจะรอดนะครับน่าจะแพ้กับอาร์เซนอลนะครับเตรียมทำใจไว้ละ <laughs> โอเคนะครับส่วนวันจันทร์นะครับวีแกนนะครับพบกับแมนยู นัดนี้นะครับแมนยูน่าจะหลังชนฝาแหละถึงเป็นทีมเยือนก็ ยูก็ใส่เต็มนะครับ ถ้าแพ้ก็ตัวใครตัวมันแหละ <laughs> เทนฮาก บอกเลยว่าไฟลนแน่นอนไฟลุกท่วมแน่นอนถ้าแพ้นะครับผม <laughs> จริงๆถ้าแพ้นี่แหมไม่รู้ว่าเทนฮากจะให้สัมภาษณ์ว่ายังไงจริงๆก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกันว่าถ้าแพ้จะเป็นยังไง <laughs> แต่ก็ไม่น่าจะพลาดหรอกนะครับแต่ก็แอบเชียร์วีแกนอยู่นะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับหลังฟุตบอลเตะเรามาวิเคราะห์หลังเกมกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย